คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาองค์พระยาเวห์พระเจ้าทรงสถิตในวิหารอันบริสุทธิ์ของพระองค์พระที่นั่งของพระเจ้าอยู่บนฟ้าสวรรค์ พระเนตรของพระองค์มองและทดสอบลูกหลานของมนุษย์พระเจ้าทรงทดสอบทั้งคนชอบธรรมและคนอธรรม และวิญญาณของพระองค์ทรงเกลียดชังผู้ที่รักความทารุณโหดร้ายแต่พระองค์ทรงรักคนบาปทุกๆคนที่กลับใจใหม่ และยังทรงเมตตาจัดเตรียมหนทางแห่งความรอดให้กับบรรดาผู้ที่แสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์พระเจ้าทรงประเสริฐยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าพระดำรัสของพระองค์เป็นพระดำรัสที่บริสุทธิ์เป็นเหมือนเงินหลอมให้บริสุทธิ์ในเตาไฟบนแผ่นดินแล้วถึง7ครั้งขอบคุณพระเจ้าที่ทรงนำให้ข้าพงหลายได้อ่านและได้ภาวนาพระคำของพระองค์ในแต่ละวัน ขอบคุณพระองค์ที่ทรงประทานความรู้และความเข้าใจในการดำเนินชีวิตคริสเตียนฝ่ายวิญญาณผ่านทางพระวจนะอันทรงฤทธิ์ของพระองค์เพื่อบรรดาผู้ที่พระองค์ทรงเลือกสรรไว้นั้นจะไม่หลงเจิ่นไปกับวิถีราคะตัณหาทางโลกพระบิดาเจ้าข้าโอ้ข้าแต่พระเจ้าเมื่อคนของพระเจ้าดูหมิ่นคำสั่งสอนไม่เชื่อฟังพระดำรัสตักเตือนที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์ ต่างคนต่างก็ทำตามที่ตนเองเห็นชอบบางก็แสวงหาความรู้คำสอนของมนุษย์ที่ไม่เชื่อในพระเจ้าเพียงเพื่อตอบสนองความอยากของเนื้อหนังบางก็มโนจินตนาการเกี่ยวกับพระวิญญาณตามจิตใจที่ล่อลวงที่เกิดขึ้นจากยุทธุบายของพญามารจนก่อให้เกิดความแตกแยกในพระกายขององค์พระเยซูคริสต์และก่อคดีบาปที่ไม่ควรจะทำต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ข้าพงหลายมีใจที่สำนึกผิดจึงขอถ่อมใจลงสารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้ล่วงละเมิดขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัยและขอฤทธิ์พระฤทธิ์ของพระเยซูคริสต์ทำลายตัณหาของเนื้อหนังภายในจิตใจของข้าพงหลายให้หมดสิ้นไปด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้าก่อนที่องค์พระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมาพิพากษาทั้งคนเป็นและคนตายก่อนที่ข้าพงหลายจะล่วงลับไปตามวาระของแต่ละคน โอ้ข้าแต่พระเจ้าขอการเจิมด้วยไฟจากองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์หล่อหลอมจิตใจภายในของข้าพงหลายให้เป็นหนึ่งเดียวกันกับพระวจนะของพระองค์ เพื่อเหล่าธรรมิกชนทุกๆคนทั่วโลกจะดำเนินชีวิตด้วยความจริงที่ถูกต้องและถวายตัวเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตบริสุทธิ์โดยเข้าส่วนในการปฏิบัติรับใช้พระองค์ตามของประทานของแต่ละคน ข้าแต่พระเจ้าวิญญาณใดๆหรือกิจการใดๆที่ไม่ได้มาจากพระองค์ก็ขอให้วิญญาณหรือกิจการเหล่านั้นผ่านพ้นไป แต่หากสิ่งใดๆที่เป็นแผนงานของพระองค์ โดยพระองค์และเพื่อพระองค์ขอให้ทุกๆสิ่งนั้นสำเร็จในชีวิตของข้าพงหลายด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน